สร้างรูปทรงอัตโนมัติ ตามปกติ Word รุ่นก่อนๆจะมีเครื่องมือสร้างรูปร่างอัตโนมัติไว้ให้เลือกใช้งานเพื่อนำไปประกอบเอกสารที่มีรูปภาพกราฟิก รูปวาดชนิดต่างๆ ให้อยู่แล้ว แต่ Word สองพันเจ็ด ได้เตรียมเครื่องมือไว้ให้ใช้งานมากขึ้นโดยแบ่งออกเป็น เจ็ด กลุ่ม ซึ่งเปิดใช้งานได้ดังนี้ แทรก เลือกรูปร่าง ซึ่งแบ่งออกเป็น เจ็ด กลุ่ม ดังนี้ รูปร่างที่ใช้งานบ่อย เครื่องมือเส้น เครื่องมือรูปร่างพื้นฐาน เครื่องมือลูกศรแบบบล็อก เครื่องมือแผนผังลำดับงาน เครื่องมือคำบรรยาย เครื่องมือวาดและแบนเนอร์ การใช้งานเครื่องมือเหล่านี้เพียงแค่คลิกเลือกเครื่องมือย่อยในกลุ่มแล้วนำมาวาดลงบนพื้นที่ของเอกสาร ก็จะได้รูปทรงอิสระตามที่ต้องการทันที การปรับแต่งรูปภาพและรูปวาด ภาพที่เกิดจากการวาดประกอบลงในเอกสารไม่ว่าจะเป็นรูปทรงอัตโนมัติ รูปวาดอิสระ สามารถที่จะปรับแต่งให้มีขนาดรูปร่างอิสระตามต้องการได้ หนึ่ง การเปลี่ยนขนาด การเปลี่ยนขนาด คลิกที่ปุ่มชิฟต์ค้างไว้ขณะลากเมาส์เพื่อเปลี่ยนสัดส่วนของรูปภาพ หรือคลิกลากเมาส์ให้ได้ขนาดที่ต้องการแล้วปล่อยเมาส์ ขนาดของภาพจะเปลี่ยนไปทันที รูปวาดเหล่านี้สามารถย้ายตำแหน่งและสามารถเคลื่อนย้ายไปในตำแหน่งที่ต้องการได้ โดยคลิกที่รูปภาพที่ต้องการเคลื่อนย้าย และลากเมาส์ไปยังตำแหน่งที่อยู่ใหม่ รูปภาพจะเขยื้อนจากซ้ายมาขวา รูปภาพเหล่านี้สามารถหมุนหรือปรับแต่งให้ได้องศาตามที่เราต้องการได้ คลิกที่ปุ่มสีเขียวแล้วลากเมาส์เพื่อให้ภาพหมุน รูปวาดจะหมุนไปในทิศทางที่ต้องการซึ่งสามารถปรับให้หมุนใหม่ได้จนกว่าจะพอใจ และในรูปวาดต่างๆ สามารถใส่ข้อความในรูปได้ คลิกขวา เพิ่มข้อความ สามารถปรับขนาดของข้อความได้ สามารถเลือกฟอนต์และขนาดตัวอักษรได้ตามที่ต้องการ รูปวาดเหล่านี้สามารถกำหนดสีได้โดยคลิกที่รูปวาดที่ต้องการ เลือกรูปแบบ สามารถเลือกใช้สีอัตโนมัติ หรือสามารถใช้สีจากเติมสีรูปร่าง ซึ่งสามารถเพิ่มลักษณะเงาพิเศษให้กับรูปภาพได้ เงาที่ตกกระทบ เงาแบบเฟรเมลิสทีน ลักษณะเงาเพิ่มเติม คลิกเลือกเงาที่ต้องการ